พวกเข้าอยู่จังหวัดเลยครับตอนนี้
กำลังจะไปไหน
กำลังสิยังไปแอว ยันน้ำตก ได้เหนื่อยอีกแล้วซ้ำนี้ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศครับว่าที่นี่มันสวยยังไงครับ ถึงเขาได้มาจ้องตาเราที่นี่ครับแล้ว ไปเที่ยวน้ำตกต่างๆของที่ภูกระดึงแล้วก็จะไปดู ผาลมสักในตอนเย็นกันนะครับผมโอ้โหดูเต็นท์ของคนที่มานะภูกระดึงวันนี้ครับ เยอะมาก เดิน7ลง5ครับภูกระดึง3 วัน 2 คืนโคตรคุ้มครับคลิปนี้
น้อยเห็นกูด้วย
หล่อดีสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะบะกรื๋ย Channel นะครับ วันนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปยังยอดภูกระดึงนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็กำลังจะทำการเดินขึ้นนะครับ นี่ก็คือทางขึ้นนะครับ ไปยังปางกกค่าแล้วก็เป็นซ้ำแหกนะครับ โอ้ตอนนี้สมาชิกเราก็มากันเยอะมากครับครั้งนี้10 กว่าคนครับ มากกว่าปีที่แล้วเยอะเลย แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่2ของผมนะที่จะมาภูกระดึง ไปโอเค let's go คือครับภูกระดึงของเราเนี่ย
ไม่ใช่พวกเรานะ ไม่ใช่พวกเรานะ
มีระยะทางประมาณ9 กิโลเมตรครับ จากจุดเริ่มเดินไปถึงยัง จุดกลางเต็นท์ครับ มันจะมีที่พักเดี๋ยวพาไปดูจะมีซ้ำอะไรบ้างครับ
ครับ
ครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึง ปางกกค่าครับ ซึ่งเป็นที่แรกเลย สี่หนุ่มพวกเรานี่ก็เอาเรื่องกันนะครับ เป็นไงบ้างครับ
ฮะ ผมว่ายังไม่เท่าไหร่
ไม่เท่าไหร่ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างครับเบส
ถือว่าพอได้สวย
เนาะสวยเลย
ครับสวย
บรรยากาศเหรอครับ
บรรยากาศครับ
เฮ้ย ครับขวัญนะ
ขาวเลยครับ
อะไรข่าวครับ
ไม่แบบหมอกขาวมาก
อ๋อหมอก
ขาวเลยครับผมโอเคครับ
มันมีหมอกด้วย
เดี๋ยวไปเจอซ้ำกันซ้ำต่อไปครับ ครับผมนี่เราก็ได้ไปถึงซ้ำแหกครับ โอ้ หนามเหมือนกันครับ เหงื่อ ซ้ำแหกครับ โอ้หมดแรง เดี๋ยวเราจะไปลองแตงโมของซ้ำแหกครับเพราะว่ามันอร่อยเหลือเกินครับร้อนๆ ไป รอแตงโมกันดีกว่าเรา นี่ครับแตงโมของเรา โอ้ แตงโมซ้ำแหกนั่นสุดจริงๆครับ เนาะ สดชื่น
สดชื่นครับ
นี่ครับเราจะมาดู วิวของซ้ำแหกนะครับ เนี่ย สุดลูกหางลูกตูครับเฮ้ยลูกหูลูกตาครับ ห้าง สุดยอดครับพักสักชั่วโมงค่อยไปครับไม่รีบวันนี้ ครับผมสามก่อสร้างครับ ไม่รู้สามที่เท่าไหร่ครับ ได้เหนื่อยอีกแล้วซ้ำนี้ สุด เหลืออีกเท่าไหร่เอง3 โล 2-3 โลครับ ถึงแล้วหลังแปร
หนึ่งสองสามเอ้ย
ให้เขาถ่ายรูปไปก่อนเราพอเลย
อาราบาก็จะไม้ไป ไอ้กูเอ้ยไอ้เสืออาราบา
กี่บาท5 บาท
สาม
แล้วเอาขวดแรกกันนะ น่ารักนะแต่จมูกบานไปหน่อยวะ
โอ้ยสามกกว่าแล้วครับ ครับสามกกว่าครับ เราก็จะมาพัก นั่งกันครับสักครู่ แต่อาจจะกินข้าวนะครับ เพราะใกล้ๆเที่ยงแล้ว
5 โมงอยู่
คือ ถือว่าชันในระดับหนึ่งครับ ไม่ถึงกับชันมากครับสามกก
นึกว่าเดินไปได้เสือยังรออยู่เลย
ในที่สุดเราก็ถึงครับ หลังแปร
ไม่รู้เจ้าเสือ สุดครับสุด
ปีนี้โอ้โหสบายครับวันนี้ ฮะ เหนื่อยมากครับ
ปีนี้ตะคริวไม่กินนะ
เราเดินตั้งแต่กี่โมงนะวันนี้
กี่โมงวะ
8-9 โมง
8 โมง
ใช่ตอนนี้ จะบ่าย 3ครับประมาณ 6 ชั่วโมง นิดๆครับ เกือบ7 ชั่วโมง เดี๋ยวเราก็จะไปถ่ายรูปแล้วก็จะเดินไป นะศูนย์บริการครับไปกางเต็นท์กัน โอเค let's go ครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึงแล้ว ยัง ลานกลางเต็นท์นะครับ ก็มีพี่ๆเขากางไปหมดแล้วเหลือแต่พวกผม สี่คนสุดท้ายตลอด ชายโสดครับ ครับ ไปเราไปกางเต็นท์กันดีกว่า ดูไงสวยๆทั้งนั้นครับ แข้งเกทูนี่มันสุดจริงๆ โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้กางเต็นท์กันเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเต็นท์ของผมนะครับนี่เคทูหมูตลาดครับ อันนี้ของเพื่อนโอมครับดิสฟ็อกสวยๆเลย อันนี้ ครับของคนนี้ครับเต็นท์ นี่เจอไฮครับนอนคนเดียวสบายนะครับแล้วจะเอาใครมานอนคืนนี้ ต้องลุ้นเอาครับ
นอนกับเพื่อนนอนกับเพื่อน
อันนี้ครับโอ้โห สีน้ำตาลครับสวยครับ สวยมากแต่เจ้าของมันไปไหนวะ ขิงไม่ออกครับวันนี้ <laughs> นี่ครับโอ้โหหมูตลาดสีเขียวครับทุกคน สวยมั้ย นี่ครับเอ็กพลเลอร์อีกสีเดียวกันครับสีน้ำตาล สวยจัดครับ นี่ โหนี่ครับไฮไลท์ของเรา ปูนขาวครับทุกคนดู โหยังสวยครับ ปูนขาว หลอกเล่น นี่เจ๊ไฮ มองก้ามองแก้ครับมองก้า โคตรสวยครับ เบามากนะครับตัวนี้ก็หมดตลาดสีน้ำเงินครับ นี่โหสวยจริงครับวันนี้ นี่เต็นท์ ที่สวยครับมากสีชมพูครับ Explorer สีชมพูครับ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นนี่ครับ K2 Summit ของเราครับนอนคนเดียว กันน้ำครับแน่นอนครับทุกเต็นท์ นี่ครับเป็น tarp ของเราโคซี่แบรนด์ K2 ครับ เอาไว้นั่งคุยกันชิวๆคืนนี้ ครับผมโอ้โหดูเต็นท์ของ คนที่มานะภูกระดึงวันนี้ครับ เยอะมาก ตรงนู้นจะเป็น ร้านค้าครับ เดี๋ยวเราจะไปกินรอดตรงนู้น ครับ จะมีคนยังเดินมาที่หลังเยอะครับวันนี้ โอเคครับ ผมเดี๋ยวเราก็จะอาบน้ำกินข้าวกันครับ แล้วพรุ่งนี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นที่ไหนนะ ที่ไหนนะพี่พระอาทิตย์ขึ้นที่ไหนครับ ผานกแอ่นครับพรุ่งนี้
นกนางแอ่น
ครับ เจอกันพรุ่งนี้เช้า
แต่
หิวข้าวและอาบน้ำแล้ว
รองเท้าที่แบบเปียกได้มั่งอะ
ผมครับผมตอนนี้เวลา 4 ทุ่มกว่าแล้วนะครับ ก็ได้เวลาที่เราจะนอนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับ ตั้งแต่เช้ามืดเลยโอเค let's go.
ผมตอนนี้เรากำลังจะ
ยังโสดมาแล้วนะ
ไปดูพระอาทิตย์ตกนะครับ ที่ผา
พระอาทิตย์ขึ้น
<laughs> พระอาทิตย์ขึ้นครับ
พระอาทิตย์ตกมืดตื้อๆขนาดนี้จะไปดูเลย
ผานกนางแอ่นครับนะครับ คืนนี้น่าจะหลับสบายอ่ะ ตามสุดเท่าไหร่นะ
ตอนเนี้ย
10
14
โห14 องศาเลยครับ
ใช่หรอ
ครับ ควันออกปาก <gasps> พร้อมไหมครับวันนี้สำหรับการจะไปพิชิต ผานกนางนวลแม่นางแอ่น ครับตอนนี้มีคนเดินนำไปเราไปก็เป็น150ชีวิตครับ กะเอาครับ ครับผมตอนนี้เราก็ได้มาถึงผานกแอ่นแล้วครับแต่ หมอกเต็มครับแต่ยังพระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นยังไม่เช้าครับ มืดมากครับตอนนี้เดี๋ยวตอนนี้ใกล้จะ6 โมงแล้ว เดี๋ยวสักพักพระอาทิตย์น่าจะออกแล้วแต่มันทะลุหมอกออกมาหรือเปล่านั่นแหละ ครับผมตอนนี้ก็พระอาทิตย์มันขึ้นมาแล้วแต่มันยังไม่โผล่แสงขึ้นมาครับ หมอกหนามาก เริ่มขึ้นมานิดนึงครับ ทุกคนตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วพระอาทิตย์ขึ้นมาแล้วครับทุกคนตอนนี้โอ้โห แต่วิวเราก็ไม่ค่อยได้เห็นนะครับ แต่แค่รู้วันขึ้นก็ สวยแล้วครับ หน้าผานกแอ่นแห่งนี้ นี่พระอาทิตย์ก็ได้ขึ้นมาเต็มที่แล้ว ด้านหลังของเรา คือเห็นวิวเมืองจังหวัดเลยครับสวยมากหน้าผานกแอ่นที่นี่นะครับ
ไอโฟนให้รู้แล้วรู้
โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้มาชมพระอาทิตย์ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับไปยังที่พักแล้วก็เดินทางไปยัง ไปเที่ยวน้ำตกต่างๆของที่ภูกระดึงแล้วก็จะไปดู ผาลมสักในตอนเย็นกันนะครับ โอเค ลุย ผมตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป เที่ยวน้ำตกครับ แล้วก็จะไปดูพระอาทิตย์ตก อันนี้คืออะไรครับ เนี่ย
ไม่รู้ว่าพระอาทิตย์จะตกตอนไหนอะตอนนี้ยังไม่ถึง10 โมงเช้าเลย
เป็นน้ำครับ
เรารีบครับ9 โมงแล้วเรื่องรีบไปดูแล้วอย่าไม่ทันตอนเย็น
น้อยขนมปังมันเจ๋งวะ
โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไป เที่ยว ชม
จะถอดมาก่อน
ธรรมชาติบน ภูกระดึงนะครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไป เที่ยวชม
พร้อมไหมครับทุกคน
ภูกระดึง หมด9 โลนะครับ
ครับผมแนะนำสำหรับคนที่อยากจะมาเที่ยวครับ มานอนสัก2 คืนครับเพราะจะได้เที่ยวอย่าง จุใจครับผม ไปครับ go go go
เอาภาษาอีสาน
มื่อนี้มันย้อนแสงแล้วตอนนี้
บอกว่า ตอนนี้เราอยู่เลย
พวกเข้าอยู่จังหวัดเลยครับตอนนี้
กำลังจะไปไหน
กำลังสิยังไปแอว ยันน้ำตก ไปเลาะแอวน้ำตก ไปเลาะน้ำตกกันครับตอนนี้
ไปเลาะ
ก็ ไก่4 โมงเช้าแล้ว วันนี้เราก็เดินไปกลับกับ20 โลครับวันนี้ เฮ้า เราจะไป โอเคครับเดี๋ยวพวกเราจะดูกันว่าเป็นไงครั้งนี้ แม่นพวกเจ้าถอยท่าดูพวกเขาเด้อ โก้โก้ ไปทางไหนครับ <laughs> นี่ไง ไปไงครับเอาพี่ต้นไปนู่นแล้ว ไม่น่าเชื่อว่าเจ้า
ว่าเจ้าแดงของผม
สามารถขับมาถึงขนาดนี้ต้องขอบคุณเจ้าแดงของผมด้วย ที่อยู่กับผมมาตั้งแต่4 ปี ไปนะครับ ครับ
ไปต่อไปต่อ
ครับวันนี้เรามาถึงที่แรกก็คือ น้ำตกวังกวางใช่ไหม
ใช่ วัง
วังกวางครับ ก็น้ำค่อนข้างน้อยครับตอนนี้เพราะมันอยู่ช่วงปลายหนาวต้นร้อนครับ ครับ
กลายเป็นซีสัตว์
โอเคครับผมตอนนี้เราได้มาถึงน้ำตกเพนพบใหม่ครับที่นี่ คือสวยสวยกว่าครั้งที่อันที่ผ่านมาอยู่ครับ น้ำตกไหลแรงมากเดี๋ยวเราดูกันว่ามันสวยขนาดไหนครับ
เหรอจริงใช่ไหมคะ
สวย
Ocean blue, I came home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting while you're not alone. You know me, I won't be surprised. If you leave, I'll wear a disguise. Darling, don't you wait for me. Tonight I won't be coming home for tea.
กระทืบแรงๆหน่อย
Ocean blue, I come home for you. Cut my hair in the dress that you wear. Don't you leave, now it's my time to go. I'll be waiting.
โอเคครับทุกคนตรงนี้เราก็ได้มาถึงณ ผาเลยนะครับผม
นั่งตรงนู้น
ผาลมสัก ครับนี่คือไฮไลท์ของที่นี่เลยผาลมสัก ของอุทยานแห่งชาติภูกระดึงครับที่สำหรับดูพระอาทิตย์ตกดินครับนี่ ถือว่าใช้เวลาเดินกัน นานมากครับตั้งแต่เช้ายัน ตอนนี้ก็เกือบ5 โมงเย็นแล้วครับ เป็น10 กว่าชั่วโมงครับวันนี้ คือบอกว่ารู้สึกดีใจมากครับที่ได้มาถึงเกือบมือสั่นเลยตอนนี้ คือคนมารอเยอะมากครับที่นี่ก็ เดี๋ยวจะให้ชมบรรยากาศครับว่าที่นี่มันสวยยังไงครับ ถึงเขาได้มาจ้องตาเราที่นี่ครับแล้วก็จะมีที่ถ่ายรูป ตรงนู้นครับ นี่ ต้นสนตรงนี้ครับที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่ครับโอเค โอเคครับผมตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเดินทางลงไปยัง ข้างล่างแล้วนะครับก็ระยะเวลา3 วัน 2 คืนก็สนุกมากครับสำหรับทริปนี้ ตอนนี้ก็น่าจะเกือบเที่ยงแล้วแหละพวกเราก็ รอพวกเต็นท์พวกอะไรแห้งครับก็เก็บสัมภาระกันกลับกันทุกคนครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างครับผม ตลอดระยะเวลา 3 วัน 2 คืน เป็นอะไรที่เหนื่อยล้าและท้าทายมาก ก็ชีวิตเราเลือกเองนี่ อย่าไปสนใจใคร เมื่อผมเลือกที่จะประกอบชีวิตให้เป็นแบบนี้ ก็ต้องยอมรับความเหนื่อยล้า ซึ่งมันกลับทำให้เรายิ่งชอบใจในหลาย ๆ อย่าง การประกอบชีวิตแบบนี้ต่อไปเรื่อย ๆ เพื่อเกิดชิ้นงานความสุข ความทรงจำ ความรู้สึกดี ๆ ของการใช้ชีวิต ก่อนที่มันจะเป็นอดีตไป
ไม่ ถ้าเองใช้บ่อยๆเองจะชินแล้วเองจะชอบ เองจะรู้สึกมันช่วยได้เยอะ
ครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงหลังแปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินไป ยังตามซ้ำต่างๆครับผม โอเค let's go ไป
ความสุขของแต่ละคนมันต่างกัน อยู่ที่เราเลือกว่าความสุขในแบบของเรานั้นจะเป็นอย่างไร เราจะรังสรรค์ประกอบออกมาให้มันเป็นอย่างไร ถ้าชีวิตคือการผจญภัย แน่นอนมันต้องมีอุปสรรคและขวากหนาม หากเราลองมาดูดีๆ ขวากหนามเหล่านั้น มันยิ่งทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นในทุกๆวัน เราต้องขอบคุณตัวเองที่มีลมหายใจ มีวันพรุ่งนี้ได้ เริ่มไปท้าทายชีวิตใหม่ๆกันเถอะทุกคน
สุดท้ายแล้วก็ถึงจะได้ครับเฮ้ยเดิน7ลง5ครับภูกระดึง3 วัน 2 คืน โคตรคุ้มครับคลิปนี้โหดูดิเหงื่อแบบสุดครับบอกเลยว่าโคตรสนุกครับคลิปนี้ กับบรรยากาศข้างบนที่สวยงามและหนาวมากนะครับ ก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ กับทริปภูกระดึง 3 วัน 2 คืนนะครับ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับผมงั้นพวกเราแล้วครับผม สวัสดีครับ
เดี๋ยวนะ บ๊ายบาย จะมีเรื่องบอก